รอเข้ากิวอยู่ครับอ้าวเดี๋ยวคุณภูริงั้นเข้ากิวก่อนก็ได้ครับ เข้ากิวก่อนก็ได้แต่ก่อนจะเข้ากิวยังไงสิไปหนึ่งไอ้ที่เบอร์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 ก่อนสิบใบแรกมา เอาวะ <laughs> สิบใบแรก <laughs> มาเลยคุณไทเกอร์ หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ต้องนี่เลยร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนเติมถูกเติมไวเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติมวันนี้ใช้เพียงแค่ เอ ไอ ดี เท่านั้นและมีกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสน ไลค์หน้าแฟนเพจลุ้นรับของรางวัลจุกๆมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งแสน บาทและใส่โค้ด ที โอ อาร์ เพื่อนำไปเป็นส่วนลดได้อีกอย่าลืมใช้โค้ดกันเยอะๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เฮ้ยเราโอ้โห หน้านี้ หน้านี้เลย เซเก้มาก่อน รอเข้ากิวอยู่ได้ได้ได้แป๊บหนึ่งนะครับ เซเก้มาก่อนเลยว่ะเซเก้ เซเก้มาก่อนครับ
身分と力の差を見せつけてあげるよ。
ยังไม่ได้เปิดเลยเอาคุณไทเกอร์ผมซัดก่อนแล้วดีทีเผลอไง <laughs> เดี๋ยวค่อยเข้าอ่ะได้เลยครับ ได้เลยแต่คุณไทเกอร์เปิดแล้วนะ หมา ว่าผมต้องดวงดีป่ะงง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 เปิดกาชาไงน้องเค้กงงอะไรอ่ะ ผมเปิดกาชาอยู่เปิดกาชาอยู่ เออ โลแรกสวัสดีคุณอ่าดอยเซอร์ คาวาอี้ด้วยนะครับสองร้อยยี่สิบโลการ์ดไม่ออกเดี๋ยว ใจเย็นๆ ทำไมมาเป็นลางอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะไม่ได้การ์ดเหมือนกันว่ะคุณดอยเซอร์ <laughs> ดอยเซอร์ตัวจริงปะเนี่ย ดอยเซอร์ตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวน้องเค้กขอให้เกลืออะไรขอให้โชคดีดิ เอาละการ์ดมาก่อนเลย เอ้ย <laughs> What อะไรอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โหดวงอย่างเกลือ มาแล้ว ไอ้ตัวแรกโอ้โห คนมันจะดวงดีอะครับสิบโลแรกอะได้ทั้งตัวได้ทั้งการจริงแต่ไม่ใช่การประจำตัว <laughs> จะร้องไห้ สวัสดีคุณเดียด้วยนะครับ เสียงมันซ้อนปะเสียงมาจากไหนวะ มาคุณเดเกอร์ เอาดึงสองซ้ำ เอาประตูสีทองน้องเมดโอ้โหมาอีกแล้ว รอบนี้สามใบเลยหรือเปล่านี่ไง โอ้โหหนึ่งใบสีลุงมาอีก เป็นไง คนมันจะดวงดีครับ มาอีกหรือเปล่าเนี่ย ยังยัง welcome เมเลโอ ไอโค้ดข้างบนเลยที่ปักหมุดไว้ภูมิเห็นปะ เอาว่ะ
私はみんなのシスターだから。
เอาว่ะ คนมันจะดวงดีอะครับ กด skip เลยดีไหม ทีละใบทีละใบจะได้ลุ้นๆหน่อยฮะทีละใบดีกว่า คุณเอเกอร์บอกว่าได้อีกละเดี๋ยวจริงปะเนี่ย ต้องแบนแล้วป่ะแบบเนี้ยผมว่าต้องแบนเลยนะ การ์ดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่มาป่ะ ผมจ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อย เพชร เอาผัดกุ้งอ่า lobster หกร้อยชิ้น ฟาร์มอุปกรณ์ตึงๆเลยครับ ใช่หรอ
マリーのため。
เดี๋ยวเราเปิดก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูในกิจกรรมร้านค้าลึกลับนะครับ กิจกรรมร้านค้าลึกลับมันเอามาผ่านเพชรเราอีกแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวแปลกๆนะ เสียงผมชัดปะ
力の差を見せ
เฮ้ย การ์ดแน่ๆ
僕の
เอ้ย ผมว่าการ์ดว่ะ คุณไดเซอร์บอกว่าผมยังอยู่ นึกว่าไปแล้ว มาดิครับ เอ้า ต่อเนื่อง เฮ้ย ห้าดาว ไม่ได้ดีใจเลยอยากได้การ์ดก่อนตอนเนี้ย น้องเคบอกว่าชัด อ่าโอเค ชัดจริงๆเหรอ <laughs> หยอกนะ โอ้โห มาสองสองตัวแล้วว่ะ คุณคิดดูอ่ะ คนมันมากับดวงเว้ย วันนี้พกดวงมาเต็มที่ ดวงอ่ะ ฉันพกมาเต็มกระเป๋าเลยนะ เอ้ย มาดิครับ เอ้ย ประตูสีทองมาอีกแล้วเดี๋ยวน้องเมดลืมตายไปเนี่ย โอ้โห รอบนี้ลุงไม่ทำงานเลยว่ะ ประตูสีทองเฉยๆแต่ว่าไม่มีครับ ถ้าผมได้ทุกรอบจริงๆอะผมจะดวงดีจริงอะเนี่ย น้องเคบอกว่างั้นไม่ชัด <laughs>
力の差を見せつけてあげるよ。
แสแสดงว่าชัดจริงวะเนี่ย ผมได้มา อ่าเจ็ดตัวด้วยกันน่ะ อยากได้เจ็ดตัวเหมือนกันว่ะ เอาดิ โอ้โห ประตู โอ้ เกลือแล้ว แต่ว่ามีสิทธิ์ลุงจะลืมตา แต่มีมีสิทธิ์ออกนะ มีสิทธิ์ออกนะครับ ถึงจะประตูไม่ใช่สีทอง ถึงจะไม่มีน้องเมดครับ แต่มันมีโอกาสหลุดเลทออกมาด้วยนะครับ กด skip ได้เลยแบบนี้นะฮะ ลุงสามรอบติดเดี๋ยวคุณเดเกอร์ ดวงทำด้วยอะไร มา โอ้ประตูสีทอง อย่างนี้ โอ้โหน้องเมดมาแล้ว ลุง ไอ้ คิดดู คิดดูเปิดไปสี่สิบโลออกมาสี่ลุงละ <laughs> สี่สิบโลสี่ลุงอะครับดวงดีกันไปปะ
王族の力を借りよう。
พกดวงมาเต็มกระเป๋า พกดวงมาเต็มที่เหมือนกับความรักที่ผมพกมาเต็มที่เหมือนกันสวัสดีคุณแสงมืดด้วยนะครับ ไอ ดี หลักสี่ร้อยโลสี่ตัวศูนย์การ์ดต้องไปเปิดอ่าการ์ดอีกเก้าสิบโลถึงได้หนึ่งการ์ดเจ็บหนักมากเลยครับใช่จริงปะเนี่ยอย่าพูดเป็นลางดิผมกลัวผมโดนแบบนี้เหมือนกันวะ <laughs> สวัสดีน้องเอลลี่น้องเอลลี่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เหรอ สวัสดีครับสวัสดีฮะเป็นไงน้องเอลลี่ผลประกอบการเปิดไปยัง เจ๊ไม่มาเลยเดี๋ยวคุณเดเกอร์ ผมมาสองตัวแล้วนะเจ๊ผมมาสองตัวแล้วนะ ใครที่อยากเห็นผมเกลือขออภัยด้วยนะฮะวันนี้ผมพกดวงมาเต็มที่
王族の力を借りようだなんて高く。
การ์ด เฮ้ย โอ้ เกือบแล้ว แม่งเอ้ย สวัสดีคุณเดสเปียด้วยนะครับรอบนี้เจ็บหนักเอาเรื่องเลยพี่ใช่หรอผมก็มีแววเช่นกันนะเนี่ยดีกว่าไม่ได้ กี่โลแล้วประมาณห้าสิบโลมั้งเนี่ย คุณนี่ก็บอกว่าได้เจ๊มาแล้วเอาว่ะที่ผมคีมโอไว้ในกลุ่ม Discord นะครับก็คืออ่าสิบ สิบโลแรกได้ทั้งตัวได้ทั้งการ์ดได้ตัวกับการ์ดจริงแต่การ์ดไม่ใช่การ์ดน้องอะดิ <laughs> มาที่เบอร์ครับ มีโอกาสนะ จิ้มตาข้างนี้โอ้ยไม่ได้เว้ย หนูกดไปหกร้อยเกลือมากเดี๋ยวน้องเอลี่ หกร้อยโลคือได้การ์ดหนึ่งใบเลย โอ้โห
金色の夜明け。
พี่ก็เสียวๆเหมือนกันนะตอนเนี้ย เสียวๆเหมือนกันว่ะ หกสิบโลครับ รอบนี้มาชัวร์มีความรู้สึกประตูขาวจั๊วเอาแต่น้องเมดมามีโอกาสลุง เอ้ย ลุงเอ้ย ร้อยสิบใบแล้วคุณไทเกอร์บอก ได้มากี่ตัวแล้วคุณไทเกอร์ สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์และ stream ให้ด้วยนะทุกคน มีใครเกลือไหมเนี่ย มีใครเกลือปะ ผมแม่งเกลือหนักมากเลยตอนนี้ เจ็ดสิบโลครับ เอาละทีเผลอ ทีเผลอ โอ้โหน้องเมด ลุง โอ้ย ทำยังไงลุงถึงจะลืมตาวะเนี่ย โอ้โหข่าวจั๊ว มาดูไลฟ์ผมทีเดี๋ยวคุณไทเกอร์ <laughs> ดูดินะดูดินะดูดินะทุกคนดูดินะข้าจะสถิตอยู่กับเจ้าเวโต้ คุณไทเกอร์ได้เวโต้อ่ะทุกคนเอาว่ะเวโต้เพื่อนรัก ต่อเนื่อง มีคนบอกว่าอยากได้เวโต้ไปไงล่ะได้จริง คุณไทเกอร์บอกอยากได้เวโต้ไง ได้จริงได้จริงสมใจอยากครับ สวัสดีคุณเดทเดทไอด้วยนะครับสวัสดีครับอ่าเราจะรักกันตลอดไป <laughs> ฉันจะอยู่กับนายตลอดไป เพราะฉันคือเวตโต้ไงแล้ว หมาดิครับ เอ้ยเป็นตู้สีทอง เอ้ยต้องเวทมารอบนี้ลุง การ์ดการ์ด โอ้โหหลับตายาวๆ ถามจริงเหอะไอ้ลุงไม่คิดจะตื่นนอนมั้งเหรอ โอ้โหช่วงแรกเหมือนจะดวงดีนะ ตัวออกก่อนน่ะประเด็นคือไม่ได้อยากตัวเว้ยไม่ได้อยากได้ตัวอยากได้การ์ดมากกว่าตอนเนี้ยไอ้ประตูสีดำ ไอ้ต้องเวทมารอบนี้มาชัวร์ลุง ไอ้ ประตูสีทองทำมะเขืออะไรแล้วถ้ามึงไม่มาหานี้ โอ้โห ได้มาสองการ์ดสองอ่าไอโต <laughs> นึกว่าไอเจ๊ การ์ดเจ๊มาละสองใบเดี๋ยวคุณไทเกอร์ดวงดีเกิน เก้าสิบใบแล้วฮะ อย่าบอกนะผมต้องได้ใส่สุดจริงๆอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย เอ้าการ์ดมาแล้ว เชื่อปะ รอบนี้ของจริง เชื่อปะ สวัสดีคุณฮาตาชิด้วยนะครับด็อกเอลลี่บอกว่าตู้ตู้นี้จะได้อ่ารู้จักกับคำว่าการ์ดมีค่ามากกว่าตัวค่ะ <laughs> เออจริง คุณฮาตาชิบอกว่าสุดแน่สุดจริงครับ คุณเอกก็บอกว่าดูในไลฟ์ทีเดี๋ยวดูผมก่อนนะ ได้ไอโต้ <laughs> อย่าได้การ์ดเอเวโต้เหอะขอร้องล่ะอย่างน้อยก็ขอเป็นการ์ดของตัวเจ๊เองเหอะไม่อยากได้การ์ดเวโต้เลยวะ การ์ดขอให้ได้การ์ดเถอะ การ์ดการ์ดการ์ดหืม ขอได้การ์ด การ์ดขอแค่หนึ่งใบพอเว้ยการ์ดจริงทุกคน <laughs> แม่งหลอกตัวเอง อย่าบอกนะได้ตัว โอ้ยตกใจ การ์ดจริงทุกคนการ์ดจริงการ์ดจริง โอ้โหเอ้ย การ์ดจริงการ์ดจริง หรือตัววะ โอ้ ตัวแม่งมาสามตัวแล้ว การ์ดแม่งไม่มีวี่แววโอ้โหเอ้ย ดีก็บ้าแล้วพี่สี่ร้อยใบ เศร้าอ่ะ หรือผมลืมขอพรเทพเจ้าแห่งเกลือมาทุกคน ได้การ์ดอีกแล้วคุณเทเกอร์ได้การ์ดรัวๆเลยทุกคนแบนแบนมันหรือแบนแบนเลย คนนี้เขาได้การ์ดรัวๆแล้วเอาที่เผลอไงโอ้โหเหมือนจะน้อยใจแต่ว่า เผลอจริงลุงบอกตั้งตัวไม่ทัน เอ้า เนี่ยเขาเรียกว่าเผลอจริง การ์ด มุมเดิมเลยการ์ดมุมเดิมมุมเดิมแน่นอน คุณบุรีบอกว่าเปิดตู้การ์ดหนึ่งร้อยใบน่าจะออกหนึ่งใบนะจริงปะเนี่ย <laughs> ลองสูตรผมก็ได้พี่กดสุ่มและกดข้ามรัวๆบางที อ่าบางทีก็ดีบางทีก็สิ้นหวัง <laughs> ผมว่าเราอย่ารีบเกลือครับเราค่อยๆเปิดไปแล้วลุ้นไปด้วยกันทีละนิดทีละนิดดีกว่านะฮะคุณก็บอกว่าเจ๊รักผมเอาว่ะทำไมเจ๊ไม่รักผมบ้างวะ
僕はマルクス。
ผมเนี่ยเศร้า
俺の側近だ。
พลังขาด สองพัน ครบ หนึ่งแสน โอ้โหเอ้ยทำยังไงวะเนี่ย พลังสูงสุดผมแค่ แปดหมื่น เองอะตัวละครสูงสุดอะ
皆さん。
น้องมิโมมาว่ะ แต่ว่าถ้าเป็นน้องมิโมเขียวตู้มิโมเขียวจะดีใจมากเลยนะ
あら。
คือ เอาจริงนะถามว่าผมดวงดีไหมก็ดวงดีนะเว้ยที่แบบเปิดได้ตัวหน้าตู้ไม่หลุด rate เลยนะครับตั้งถ้าได้ถ้าได้ เอส เอส อาร์ นี่คือไม่หลุด rate เลยนะแต่ว่าการไม่ออก <laughs> เนี่ยแหละมันจะหลุด rate รอบนี้แหละแม่งเอ่ย โอ้ยผมว่ายังไงก็การด้วยเชื่อผมปะ โอ้
紅蓮の炎で燃え
จงมอดไหม้เป็นในเพลิงสีชา
団長、ウェゴレオン・バーミリオンだ。
บ้าจริง เฟอร์โกเลียน ที่ฉันบ่นในคลิปที่ฉันทำบอกว่าฉันไม่ได้นาย ไม่ใช่ว่าฉันอยากได้แกนะ มา เอาไอ้ประตูสีทองครับ น้องเมด ผมไม่อยากลุ้นอะไรกับประตูสีทองแล้วป่ะเอามาจริงมาจริงแล้วใครกดขำรัวๆวะเนี่ย <laughs> แม่งมุมมุมเดิมเลยเนี่ย <laughs> มุมเดิม มุมเดิมตลอดไปสามรอบแล้วมุมเดิมเนี่ย มุมเดิมสามรอบแล้วเว้ย ถามจริงเหรอพี่ รู้สึกว่า การ์ดผมจะไม่ได้ยังไงไม่รู้อ่ะ เนี่ย มาทรงนี้รู้สึกว่าแม่งเกลือชัวร์เลย เอายี่ใครอ่ะ เอาพี่ชามี่ ต่อไปการ์ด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 
この俺様がいれ
เซเก้มาเอาวะมหาเทพเซเก้มาก่อนครับได้อยู่สวัสดีคุณดังด้วยนะครับ ผมเปิดตู้การ์ด ออกเกือบอะไรนะออกเกือบสิบใบแต่ไม่มีการ์ดเจ๊เลยการันตีโอ้ เอาดวงหนูไปขาดน้องอลี่บอก แบ่งมาให้หน่อยได้ไหมอยากได้มากเลย โอ้ย อ้าการ์ด การ์ด การ์ดหน่อย โลสุดท้ายรอบสุดท้ายชัวร์ เอาการ์ดจริงทุกคน มาแล้ว เอ้ย เฮ้ย mission complete mission complete มาผม เจ๊ออกรัวเลยทีนี้ขอเจ๊ออกรัวๆเลยเอาวะพระเจ้าแห่งเกลือของแท้วะมา ที่เบอร์ ลุง เอ้ยโอ้โหรอบนี้ลุง ไม่ลืมตาเลยเว้ยมีมีมีมาไหมเนี่ยสวัสดีคุณนิวยอร์กด้วยนะครับผมสองร้อยไปเจ๊มาสี่ตัวการ์ดสามใบเกลือ เกลือมาเยอะตู้เนี้ยค่อยดีหน่อย <laughs> ผมจะห้าดาวโชว์ให้ดู เนี่ยอีกไม่กี่โลเนี่ยเดี๋ยวผมจะห้าดาวโชว์ให้ดูเว้ย มา เอาแล้วแบบคือผมนับได้เลยว่าอือว่าไอ้ไอ้รอบเนี้ยไอ้ประตูสีทองแล้วมีน้องเมดแม่งวิ่งมาแม่งบ่อยมากเลยเว้ยแต่ว่า ไอ้ไอ้ไอ้สีลุงไม่มีเว้ยทุกคน สีลุงไม่มีเลยอะ คือมันมาบ่อยมากจริงนะหรือทฤษฎีประตูสีทองน้องเมดเดินมานี่มันจะใช้ไม่ได้หรอวะ อีกสี่สิบโลหรือผมจะใส่สุดไปเลยเอ้าหมาน้องเมดแม่งมาอีกแล้วผมแม่งไม่อยากดีใจเลยวะ ไม่ไว้ใบหนึ่งชิงเอา สองตัวต่อเนื่องคิดว่าไงอะ เจ๊สองตัวพร้อมกันเลยปะเนี่ย
はみんなのシスター
เจ๊สองตัวหรือไม่ก็การ์ดสองใบ เป็นไง คุณไทเกอร์บอกว่าหลุดรัวหลุดรั่ว <laughs> คุณน้าบอกว่าประตูสีทองอ่ะเสื้อสวยแทบจะทุกรอบแต่มันไม่ลืมตา <laughs> มันต้องเป็นเบิร์ดกะโหลกสักทีหนึ่งนะไอ้ลุงอ่ะเจ๊ไม่ห้าดาวเพชรก็หมด ไม่มีไม่มีซื้อร้านค้าลึกลับแต่ตอนเนี้ยเริ่มตีคนอื่นยากละเออไว้ใช่จริงครับ แต่ว่า เอาการจริงอีกหนึ่งใบเฮ้ย ดวงคนมันจะมาครับ ผมพกดวงมาเต็มที่ ดวงอะเต็มกระเป๋า หยิบมือซ้ายก็ดวงมือขวาล้วงกระเป๋ามาเจอดวงอีกโอ้โห ดวงวางอยู่บนเต็มโต๊ะเลยทุกคนโอ้โหพกดวงมาเต็มที่จริงครับวันนี้ ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยแน่นอนตัวมาอีกตัวหนึ่งคือยิ้มเลยนะใครที่จะดูผมแบบเกลือขออภัยด้วยนะฮะ เกลือสะกดยังไงอะ <laughs> กัด เฮ้ย what งานนี้ อะไรอ่ะ เหมือนเหมือนตาเห็นเป็นไงเทพเจ้าแห่งเกลือ ผิดหวังว่ะอันนี้ unsub แล้ว bye เดี๋ยวคุณบุรี <laughs> ผิดหวังอะไรคุณน่าจะดีใจกับผมนะเราแบบดีใจด้วยนะครับที่คุณไม่เกลือคุณต่อผมยินดีกับคุณมากมากครับดีใจด้วยนะฮะอะไรแบบเนี้ยไม่มีกันเหรอ <laughs> อยากเห็นปั้นเจลาเดี๋ยวรอก่อนนะฮะเอารู้ไอ้มาอีกเฮ้ย what ปิชิงเอาไม่มาเว้ย โอ้โหรอบนี้ นึกว่าจะเกลือเป็นเพื่อน ไม่เกลือก็ยังเป็นเพื่อนได้น้องน้องเอลลี่ <laughs> ไม่เกลือก็เป็นเพื่อนได้นะ การ์ดเจมาสามใบแหละคุณไทเกอร์ผมมากี่ใบแล้วอ่ะนับไม่ได้เลยเยอะเกินเอาวะ ขิงเกินผมหมั่นไส้ไงแม่งไง บิดเก่งแล้วยังดวงดีอีก จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะบิดไว้เมื่อวานนะจริงๆจะมาแล้วแต่ว่าเผอิญ วันนี้ครับ อ่าเมื่อวานตัวอเวนจูรินนะครับในเกม Honkai Star Rail เข้าผมก็เลย ก็เลยเล่นเกม Honkai Star Rail อัดคลิปไปก่อนครับเพราะว่าอยากเปิดอเวนจูรินแล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราเก็บคอนเทนต์เอาไว้เปิดกาชาวันนี้เลยเอาวะ เอา การ์ดจริงแต่ว่าได้การ์ดชาลอต โอ้โหนึกว่าการ์ดจะมารัวๆเฮ้ย เอาว่ะ เอาขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ ผมดูชื่อก่อนทำไมชื่อไม่เด้งขึ้นใครกันนะ ใครกันนะฮะ คุณดอยเซอร์คาวาอิเน่นะครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับผม เอาละสีทองรัวๆน้องเมด <laughs> ไอ้ลูก โอ้ย ลูกเอ้ย นั่นแหละบิดเอาเออวะบิดขอโทษจริงครับยอดนักบิดในตำนานเขาได้กลับมาแล้วครับ เฮ้ย ผมแม่งสุดจริงว่ะ การันตี การันตี ประตูสีทองน้องเมดวิ่งมา การ์ด สีลุงสามอันปิดชิงปิดชิง ปิดชิง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอายาบีมาไงเนี่ย เฮ้ยเหมือนพูดเหมือนตาเห็นเลยว่ะไอ้เชี่ยทิดไอ้อุ้ยขอโทษขอโทษตบปากเลยคำหยาบนี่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 โอ้โห เชี่ยผมโปป่ะวะเนี่ยทุกคน เกิน <laughs> ปิดชิงว่ะ เฮ้ยปิดชิงจริงเห็นปะเมื่อกี้
私はみんなのし。
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยเจ๊มาอีกสองตัวพอใจแล้วจริงขอเจ๊สองตัวได้ปะ ไม่ก็การ์ดก็ได้อะ สวัสดีคุณเดียบอกว่าอะไรนะผม unsub ด้วยอีกคนเดียวใจ <laughs> น่าจะแบบอุ้ยยินดีด้วยครับคุณต่อยินดีมากครับยินดีด้วยครับ ผมอยากเป็นสาวกเทพเจ้าแห่งเกลือด้วยครับอะไรแบบเนี้ย มีไหม โอ้โห ขอพรบอกแล้วคุณต้องขอพรเทพเจ้าแห่งเกลือคุณเดก็บอกว่าเสียอีกอ่าเสียกี่ใบผมแค่สองร้อยใบ อ่าตอนนี้ผมการันตีนะตอนเนี้ย สองร้อยใบแล้วเอาการ์ดมาจริงเรื่องนี้จริงนี่ไงอีกหนึ่งใบ คุณเดก็บอกดีใจด้วยเห็นไหมเนี่ยแหละคุณเดเกอร์ต้องเป็นแบบอย่างเห็นไหม โอ้โห อีกใบไหมเนี่ย โอ้ยใบสีม่วงนี่มันอ๋อถ้าสีม่วงมันจะเป็นการ์ด เอส อาร์ เออวะ การ์ดปะเนี่ยอ๋อแล้วไป ตัวตัวเหอะ ใครวะเนี่ย เอ้ย
僕の友達になって。
นี่ประเทศไทยอ่ะประเทศแห่งความอ่าความริษยาอันเนี้ย อะไรนะ unsub อ่าครับทุกคนเดี๋ยวใจเย็น unsub อะไรต้องกด sub อ่ากด sub เพิ่มนะครับทุกคน ดวงดีขนาดนี้ว่ะ เอา เอาว่ะ ปิดชิงว่ะทุกคน โอ้โห หนึ่งการันตีครับ หนึ่งการันตีโหรอบนี้แบบ เชฟดวงดีจังได้มากี่ตัวเดี๋ยวขออนุญาตนับดูก่อนนะครับอ่าตอนนี้เหลืออีกสิบแปดใบนะผมซื้อเพิ่มอีกสองใบดีไหม เดี๋ยวเปิดสักสองร้อยยี่สิบใบละกันนะครับเพราะว่ามันเหลือเศษอีกสิบแปดใบนะครับ ดวงดีมากครับกด sub เพิ่มอีกหนึ่งทีเดียวกดทีเดียวพอนะฮะคุณคุณดัง <laughs> ขอยากนะกูเบื่อว่ะ <laughs> เอาละทีเหรอโอ้โหไม่ได้ตั้งตัวครับน้องเมดประตูสีทองไอ้ลุงมา เอา รอบนี้ แต่ว่าปิดชิงไหมปิดชิง ไม่มาเว้ย ปิดชิงไม่มาเว้ยทุกคน โอ้โห
処刑。
ปิดชิงบ่อยมากเลยวันนี้คือ เมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้ปิดชิงบ่อยแบบนี้เว้ยผมเคยสุ่มแล้วแบบ มันจะออกต่อเนื่องคือแบบออกอ่ะกดรอบนี้ออกหนึ่งใบกดรอบนี้ออกหนึ่งใบก่อนกดรอบนี้ออกหนึ่งใบกดรอบนี้ออกหนึ่งใบแต่ว่า มันรอบนี้มันปิดชิงบ่อยเกินอ่ะ ปิดชิงบ่อยแล้วไม่หลุดเลทด้วยอะไรวะเนี่ย โอ้โหสาวกเทพเจ้าแห่งเกลือเอาอีกสองใบครับรอบนี้อยากอยากให้ผมกดตรงไหนอะ มีใครอยากให้ผมไปแนวไหนไหม ผมบอกแล้ว หกหกหกแนวเนี้ยของจริงของแท้ ขายวิญญาณให้กับซาตานครับเป็นแนวแห่งปีศาจ บอกเลยว่าขายวิญญาณให้กับซาตานเรียบร้อยครับแล้วก็เอาดวงมานะฮะ น้องเอลลี่บอกว่าขอแสดงอ่าความดีใจกับคุณต่อด้วยนะคะขอให้ไปต่ออ่า อ่าขอให้ต่อไปอ่านี้พบกับความสุขความเจริญ <laughs> ขอบคุณน้องเอลลี่มากแต่ว่าเหมือนกับประชดยังไงไม่รู้อะ <laughs> บ้าจริง ทำไมทุกคนเขาพูดประชดเรากันจังนะเห็นเราดวงดีแบบนี้ไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ย คิดในใจ <laughs> หยอก ผมอ่าคนดวงดีแบบนี้อ่า ขอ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 คุณนะขอขอบคุณนะ <laughs> ผมก็ออกเยอะนะครับแต่ไม่ตรงเลท เข้ากิวก่อนอัดแป๊บหนึ่งครับคุณไทเกอร์บอกว่าเจ็ดสิบสอง สวัสดีคุณโทอ่าโทริโน่ด้วยครับตัวปลอมหรือเปล่าครับเดี๋ยว ตัวจริงนะดิ <laughs> คุณไทเกอร์บอกว่าดีครับเห็นป้าอยู่ในเซิร์ฟอะแม่งไม่มีใครมาเซิร์ฟหกหกเลยเว้ยทุกคนเห็นปะ หกหกหกมีผมกับคุณเดกเกอร์อยู่สองคนจริงปะเนี่ย ใช่หรอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปดิ แนวนี้เว้ยแนวแห่งความ แนวนี้เลยแนวแห่งความดวงดีครับแล้วอีกสิบใบที่เบอร์ไงโอ้โห โอ้โหน้องเบสแม่งเดินออกมารัวๆแต่ผมไม่ลุ้นกับประตูสีทองแล้วว่าดูดิ ปิดชิง ปิดชิง เฮ้ยไม่มาพอแล้วผมว่าดวงผมน่าจะหมดแล้ว ดวงดีแบบนี้ผมกดติดตามให้สองทีครับคุณวิโรจน์กดติดตามทีเดียวพอนะฮะ กดหลายครั้งเกินอย่ากดหลายครั้งนะกดทีเดียวพอนะฮะ โอ้โหผมได้มากี่ใบวะผมลืมนับป่ะทุกคน ปิดชิงว่ะ เอาละอีกหนึ่งใบโอ้โหที่เบอร์ ที่เบอร์ คุณไอเกอร์บอกว่ากดเจ็ดสิบสองใช่ไหมไปเจ็ดสิบสองใช่ปะอ่ะได้เลย ดีจ้าดีจ้าดีครับ น้องเอลลี่ มาซี่ดวงจะดีไหม <laughs> ผมบอกแล้วมันต้องมาไงประตูสีทองตลอดไปว่ะ โอ้โหผมว่าไม่ใช่แล้วเปิดต่อมีแต่มีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับน่าจะพอแล้วมั้งเดี๋ยวนับดูก่อน แต่ว่าครับอ่าผมเปิดอีกยี่สิบใบแล้วกันอ่ะสุดๆสุดๆใส่สุดไปเลยให้ผมเกลือก็มาดิครับ คุณเดซเซอร์บอกว่าเจ๊ผมอ่า อะไรนะต่อยปกติ แปดสิบเค เบาอ่ะหุย แปดสิบเค ไม่เบานะแรงอยู่นะ หงุดหงิดอ่ะอยากกดซับ <laughs> เห็นดวงดีอิจฉาโอ้โห แล้วพอหลังจากได้การันตีไปแล้วเหมือนจะไม่มาอีกเลยนะ เอา โอ้โหจะต่อเนื่องปิชิง โอ้โหปิชิงไม่มาเว้ยรอบนี้ ใจเย็นๆนะคุณภูริ ดวงผมมันมาว่ะทุกคน
君も僕の。
ผมจะเปิดให้เหลืออีกเปิดอีกสิบใบแล้วกันเนาะ การ์ด โอ้ย ถ้าเกิดได้การ์ดมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องอัพดาวเพิ่มถ้าได้ตัวมาก็ดี การ์ด แปลกแปลกๆอย่าบอกนะได้ได้เวตโต้ อย่า <laughs> อย่าบอกนะได้เวตโต้ฉันไม่อยากได้แกเลยเวตโต้
あら
คุณเรียกบอกว่าเดี๋ยวกดติดตามให้อีกสักทีครับกลัวไม่กลัวไม่ออกเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> ทีเดียวพอแล้วกดติดตามอ่ะ เจ็ดสิบสองเจ๊ออกในเมะใช่หรอ คุณดูดิ อือหือเม้มปากนะ ลุ้นอยู่ว่าการ์ดหรือตัวกันแน่ การ์ดหรือตัวกันแน่เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เก็บดาวไว้อัพตัวในอนาคตด้วยนะครับจริงๆก็อยากเก็บ <laughs>
私が貴様をしごいてやる。たるんでるようだから鍛え直してやる。
บ้าจริง ฉันพกดวงมาเต็มกระเป๋าขนาดนี้เลยสินะ โอ้โห เจ๊มาสี่ตัวครับ อีกทีหนึ่ง เอ้ยได้อีกสองทีนี่ว่ะโอ๊ยประตูสีทองน้องเมดเฮ้ยมึงมาทุกรอบจังวะน้องเมด เอ้ย What ปิดชิง เอา โอ้ ปิดชิงจริง What
身分と力の差を見せつ
หนานี้เลย อะไรอ่ะ ปิดชิงเลยทุกคน
私が貴様らをしごいてやる。たるんでるようだから鍛え直してやる。
เฮ้ย ห้าดาว ห้าดาว การ์ด การ์ด การ์ดเถอะ การ์ดเถอะ ของเป็นการ์ดจะดีใจมาก น้องลี่บอกว่าหนูมองบุญละหนูคงทำบุญอ่า ทำอะไรนะทำทำบุญกับดวงไม่ขึ้นใจเย็นๆนะน้องเอลลี่ ต้องขอพรเทพเจ้าแห่งเกลือก่อนไหมแบบเนี้ย คนมันดวงดีแบบนี้ เป็นของคุณนะ <laughs> คนที่ดวงดีขนาดนี้ เป็นของคุณนะ <laughs> คำนี้เลยการจริงทุกคน เอ้าลาเดสโอ้ยดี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  ดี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 สวัสดีคุณห้าสิบหกสองเฮิร์ตด้วยนะครับบอกผลประกอบการด้วยนะครับห้าดาวเรียบร้อยครับผม เฮ้ยใจฟู คุณลีบอกว่าขออยากกูไม่น่าดูภาพมันน่าสยดสยองแบบนี้เลยว่ะรู้งี้ สยดสยองอะไรคุณต้องบอกว่ายินดีด้วยครับยินดีด้วยครับทุกคนยินดีด้วยคุณต่อผมแบบยินดีมากๆเลยที่คุณได้ห้าดาวอะไรแบบเนี้ย <laughs> ปิดชิงไม่หยุดปิดชิงตลอดเวลา